ท่านต่อไปจะเป็นคุณเจะอามิง โตะตาหยง แล้วก็คุณพิษณุหัตถสงเคราะห์ครับ เชิญคุณเจะอามิงครับ
ท่าน ท่านประธานที่เคารพ กับผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขออนุญาตเรียนท่านประธานไป ไปถึงท่านที่ได้มาชี้แจง ว่า <coughs> ในรายงานการสอบบัญชีของกองทุนพัฒนาสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ ท่านประธานนะ กับผมมีความ ให้ความสนใจ ในเรื่อง เงินกองทุนกองทุนพัฒนาสหกรณ์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ และก็ได้ติดตามมาตลอด แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตว่า ความสำคัญ ของกองทุนสหกรณ์ก็ควรที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยเฉพาะ ส่วนหนึ่งในการจัดตั้งและตั้งวัตถุประสงค์ ตามพระราชบัญญัติขององค์กรสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเจ็ด จะได้รับเงินอุดหนุน จากงบประมาณแผ่นดินด้วยสิ่งที่ผมเป็นห่วงให้ท่านประธานเมื่อเรากลับมาดูใน การรายงานของ ของท่านที่รายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร ที่ผมเป็นห่วงลองไปดูในข้อสี่ ในประเด็นของลูกหนี้สุทธิ ขอให้ท่านมาดูค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นยอดหนี้ไม่ได้รวม <coughs> ที่มิได้มิได้รวม หนี้ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน ห้า ปี จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านกว่าบาท และหนี้ค้างนาน สิบ ปี แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้านกว่าบาท ซึ่งขณะนี้กองทุนสหกรณ์อยู่ในระหว่างการรวบรวมตรวจสอบข้อมูล ท่านประธานนะ ที่ผมเป็นห่วงตรงนี้ก็คือว่า ในประเด็นของสหกรณ์ที่ได้ให้กู้ไปเนี่ย ผมถามว่าท่านท่านได้มีการตรวจสอบ ลูกหนี้ไว้หรือไม่อย่างไร นะฮะเพราะเพราะประเด็นประเด็นหนี้ค้างที่ต้องสงสัยเนี่ยนับแต่วันนี้ไปเนี่ย ท่านจะต้องมีมีหนี้ค้างอยู่ตลอด ในประเด็นของหนี้ค้างนี่ท่านท่านท่านต้องไปดูว่า มันจะมาจากหนี้ที่ไม่ปรากฏหลักฐานใช่หรือไม่อย่างไร นี่หลักการเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการที่ให้กู้ยืม ต่อสมาชิกเนี่ย ไม่ได้ทำสัญญาผูกพันไว้ ด้วยหรือไม่ ท่านได้ทำสัญญาผูกพันไว้ด้วยหรือไม่นะในประเด็นที่ที่ กลุ่มสหกรณ์ได้ได้ได้กู้ยืมแต่ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าลองกลับไปดูว่าที่ผมมองดูว่าในการ จัดตั้งกลุ่มสหกรณ์ ที่ได้รับ ผลสำเร็จส่วนหนึ่ง ท่านได้เคยคิดในกรอบในการ ตั้งสหกรณ์ในรูปแบบของ มุสลิมหรือไม่ ผมเห็นเอกชนซึ่งเป็นมุสลิมซึ่งตั้งสหกรณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จ เพราะลูกค้าเขามีสัจจะ แต่ประเด็นผมมานั่งดูในรายงานการการรายงานของท่านเนี่ย ถ้าดูอย่างนี้แล้วเหมือนกับว่า สมาชิกไม่มีสัจจะในการที่จะจ่ายเงิน ขาดสัจจะในการที่จะจ่ายเงินให้กับท่าน ประเด็นเหล่านี้ครับที่ผมเป็นห่วงว่างบประมาณของงบประมาณแผ่นดินที่จะต้องลงไป ใช้จ่าย ลงไปให้การสนับสนุนในทุกปีแต่ถามว่าในประเด็นที่ที่ผมเทียบเคียงให้ให้ดูเมื่อสักครู่ว่า ท่านได้มีกรอบความคิดเหมือนในการจัดตั้งสหกรณ์ ในรูปแบบของอิสลาม ซึ่งเขามีสัจจะเขามีการกู้แต่ไม่มีอัตราดอกเบี้ยทำไมเขาทำได้ กระบวนการเหล่านี้ผมดูว่ากระบวนการในการจัดการของสหกรณ์เนี่ย มันทำให้ประชาชนขาดความเข้าใจ ใช่หรือไม่หรือเกิดจากภาวะ อะไรที่ที่ทำให้สมาชิกไม่สามารถจ่ายเงินมาให้กับสหกรณ์ นะฮะ ประเด็นอันนี้ครับผมว่าในรูปแบบของของการทำงานของของราชการเนี่ย จำเป็นต้องมีกรอบความคิด ว่าในสิ่งที่หนึ่งครั้งบางครั้งเนี่ยในการทำงานอาจจะมีไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาในองค์กรของท่านแต่ท่านจะต้องมีในกรอบที่คิดว่า ถ้าหากมีการแก้ไขไปในรูปแบบหนึ่ง ก็จะสามารถนำองค์กรของท่านไปได้ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปว่า ผ่านไปยังท่านผู้มาชี้แจงว่า ผมเคยดูสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์เล็กๆที่ชาวบ้านเขาทำกันเองในรูปแบบของของรูปแบบของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขามีความสำเร็จมากครับ จากมีการเก็บรวบรวมเงิน ลงทุนกันเองเพียงไม่เท่าไหร่ จนมาช่วงหลัง นี่สามารถสร้างรายได้และมีเงินกันมากมาย ผมว่าในรูปแบบของราชการเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่ามีทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีทั้งเงินงบประมาณมีกำลังคนมีทั้งมันสมอง แล้วในการแก้ปัญหา ทั้งหมดเนี่ยผมดูแล้วในถ้าเป็นอย่างนี้การจัดการผมขออนุญาตเรียนว่า ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ผมขออนุญาตเรียนถามท่านว่าแนวทางในการดำเนินงานต่อไปของสหกรณ์ มีแนวทางที่จะ สามารถ ทำให้สหกรณ์ ได้รับประโยชน์และก็มีผลได้มากขึ้นและก็หนี้ศูนย์ที่เสียไปเนี่ย ในอนาคตต่อไปท่านมีแผนงานและโครงการที่จะ ให้มีความรัดกุมอย่างไรผมขออนุญาตถามเพียงสั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณครับ